ครับสวัสดีพี่น้องคนสู้งานทุกคนครับผม ก็บ่มีหยังหลายครับก็ บ่ค่อยได้ลงคลิปพี่น้องมีแต่เฮ็ดงานครับเฮ็ดแต่งานบ่มีเวลาลงคลิป ซึ่งขาตั้งโทรศัพท์ก็หักบ่ทันไปซื้อใหม่อยู่ มันเอาไว้ข้างทางนี่ล่ะ มันขัดกันกับง่าไม้ ครับคลิปนี้ก็สิมาบอกวิธี ตั้งฐานไถหญ้าหลายๆนะครับ สำหรับพี่น้อง ผมไปเห็นใน TikTok ครับพี่น้องสำหรับพี่น้องมือใหม่ล่ะมือเก่าก็รู้จักแล้วก็ เบิ่งเป็นกำลังใจให้กันครับพี่น้อง ครับหญ้าหลายๆครับหญ้าหวาย หญ้าหวายหญ้าหวาย แดง หญ้าแพทย์น้ำ นี่ครับ จักหนาบ่หนาพี่น้อง นี่ครับ ครับ จนไถไร่หนึ่งบ่ได้เลยพี่น้องจนได้ใช้โลสี่นะครับ ดินก็ดินเหนียวซ้ำนะดินถ้ำพี่น้องดินถ้ำหญ้าหลาย ใช้โลสี่ครับ เอาไว้ขี่ไถปปิ้นเป็นร่อนเป็นร่อนซ้ำกันแล้วมาไถผ่านหัวหมูพุ่นล่ะพี่น้อง ครับบ่มีหยังหลายครับ ไถหญ้าหวายไถดินแก่นนี่ ตัวนี้ผมบ่ทันได้ยันออกปานใดเด้ ตัวนี้ ยันหางตัวนี้ออกมาได้หลายเลย ตัวนี้มันหญ้าหวายหน้าซื่อๆแต่ว่าบ่ถึงกับแก่นคักมันก็ ยังมีความชุ่มชื้นจักหน่อยแต่ว่า หนืดคักต้องได้ใช้โลสี่ไถ พอดีมีบ่หลายพอดีมีอยู่หว่างไร่กว่าๆนี่ครับ แขนตัวนี้ครับ แขนตัวนี้ดึงเข้าจนแปะสุดเลยก็ได้ ดึงเข้าจนแปะสุดเลยครับยันตัวนี้ออกครับยันหางให้มันกดหางลงครับ แล้วก็เวลาเรา นะครับเล็ง ใบสุดท้ายนี่พยายามอย่าให้มันเกินขอบล้อมาครับถ้าเกินขอบล้อมามันบึ้นรถ มันก็สิ balance กันเองดอกครับพี่น้อง มันก็สิ balance กันเองเพราะว่าเราดึงแขนขวาเข้าไป ดึงหาง ออกมายันหางออกมานี่ นี่แหละ ฐานหลังมันก็สิมาอยู่ประมาณกัน ริมล้อพอดีพี่น้อง ไถหญ้าหลายๆ บ่เหลือแท้ แต่ว่า อันนี้ก็ บางที ปรับผานแล้วยังไถบ่ลงอยู่ก็อาจจะ มีส่วนนำน้ำหนักผานครับ แต่ของ MU49 นี่ บ่ต้องห่วงครับ หนักแฮง MU49 เนี่ยหนักหลายจนแขนกลางผมนี่ตัวมานำรถนี่รูดแล้วเกลียวรูดแล้ว ขนาดตัวนี้ผมซื้อใหม่ตัวซื้อใหม่ผมก็ยังขาดได้เชื่อมเอา เชื่อมใหม่นี่ครับพี่น้อง ใส่ได้เท่านี้ครับ ไปเกิดเบิ่งเอาพี่น้อง จักหนักบ่หนัก ถ้าเป็นรุ่น L นี่ถ้ามันบ่หนักก็คือ หาถุงไฮดิน กระสอบปุ๋ยไฮดินขึ้นวางจักหน่อยก็ได้ครับ บ่ซั้นก็หาเสาหัวหน้า3หน้า4จัก50เซน วางมัดซะเลยครับ แต่ก็จะไปใส่สูงงานหลายมันแพ้หาง แพ้เฟืองครับนี่เฟืองตัวนี้ครับพี่น้องบางทีเราเฮ็ดหนักเกินของมันนี่เฟืองตัวนี้แตกครับ เฟืองตัวนี้แตกครับพี่น้อง เพราะว่า คัน L36 ของผมนี่มันก็คือว่ามันเบาผม เอา เสาหน้าซี่แล้วครับเสาหน้าซี่ท่วงหางครับ แตกเลย คันเก่าผม แต่บ่แตกฝาให้บ่แตก แกนแตกแกนหักเลยพี่น้อง ตอนนี้ก็เป็น ความรู้สำหรับมือใหม่ครับ ไถหญ้าบ่เข้า ไถดินแก่นบ่เข้าก็ใช้สูตรคล้ายๆกันนี่แหละครับ ครับคลิปนี้ก็บ่จะเว้าหลายครับบ่มีเวลาปานใด นี่ครับ มีงานก็เร่งไถ มื้อละ25 26ไร่ครับซุมื้อครับ เลิกประมาณ6 โมง คันมื้อใด27 28ไร่นี่เขาสิเข้า50ไร่นี่บ่รู้ก็2 ทุ่มพี่น้อง ครับผม ก็เลยบ่ค่อยได้มีเวลาตั้งคลิปปานใดแต่กินข้าวก็บ่ได้เซามีแรง ยืนกินข้างรถเลยพี่น้อง บ่มีเถียงนานี่นั่งกินบ่ได้มดหลาย วางใส่ผักเกียบแล้วก็ ยืนกินข้างรถเลย ครับพี่น้องก็คลิปนี้ก็ให้ผู้ใดเข้ามาติดตามรับชมก็ให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงมือเงินใช้นะครับพี่น้อง ร่ำๆรวยๆสุขสุขคนครับ คลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจกันครับผมคลิปนี้กำลาพาจากสวัสดีครับ